ค่ะวันนี้นอตตี้จะมา เล่าเกี่ยวกับนกวิธีล่อนกอีลุงนะคะ ก็คือเขาเนี่ยค่ะ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะเขาก็แบบเขาก็แบบเขาก็แบบทำนกอีลุงอะค่ะ เพื่อที่จะล่อนกอีลุงตัวจริงนะคะจะได้ดูจะได้เห็นนกอีลุงตัวจริงค่ะ แล้ว
เขาล่อนกไปทำอะไรคะ
เขาเขา เขาก็คือสร้างนกนก นกนกอีลุงมาเลยอะค่ะ
อืม
ก็คือเขาประดิษฐ์เองแล้วเขาต้องวางแล้วเขาเขาก็เอา เขาก็เอาเสียงนกอีลุงอะค่ะซ่อนไว้ด้านหลัง นะคะแล้วก็เขาก็รอดูนกอีลุงตัวจริงมาค่ะ เพราะว่า เพราะว่า บางช่วงเนี่ยค่ะนกอีลุงเขาจะมาผสมพันธุ์กันนะคะ แล้วเขาก็ได้เขาก็เขาก็ลองมาสองวันนะคะ แล้วเขาก็ในที่สุดเขาก็ได้เห็นตัวจริงนะคะ เป็นตัวผู้ แต่ขามันจะไม่ได้แดงนะคะ เพราะว่ามัน มันยังแบบ มันยังไม่โตพอค่ะ มันยังวัยรุ่นอยู่
แล้วเขาทำเพื่ออะไรคะ
เขาทำเพื่อเขาอยากดู เขาอยากดูเพราะว่าเขาอยากรู้
อ๋อ
เขาไม่เคยเห็นนกอีลุงอะค่ะ แล้วเขาไม่รู้จักด้วย
อ๋อเขาก็เลยใช้วิธีทำหุ่น
เขาก็เลยเขาก็เลยเขาก็เลยทำรูปทรงให้เหมือนนกอีลุงตัวจริง เขาก็ประดิษฐ์ขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
ให้ให้ให้ตัวจริงเนี่ยมันมันเห็นแล้วมันก็ยืน แล้วเขาก็เอากล้องส่องทางไกลเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ต้องเขาก็นั่งที่ไกลๆแล้วเขาก็ส่องอะค่ะ แล้วเขาก็ตั้งกล้องเอาไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาอะค่ะ เขาเขา เขาต้องเงียบๆมากเพราะว่าเวลาเจอนกเมื่อไหร่อะค่ะ แล้วเราส่งเสียงดังๆนกมันจะหนี มัน
อืม
เขาก็เลยต้องเงียบมากเลยอะค่ะ เพื่อที่จะดูนกให้ได้อะค่ะ เขาก็ลงทุนมาก
แล้วสรุปเขาก็ได้เห็นนกอีลุงจริงๆ
อีลุง ใช่ค่ะ
แล้วนกอีลุงนี่มันตัวใหญ่หรือตัวเล็กคะ
มันก็ใหญ่อยู่นะคะ
อืม ที่เขาอยากดูเพราะอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่กว่านกพิราบอะค่ะ
เขาอยากดูเพราะอะไรทำไมเขาถึงอยากดูอ่ะ
เพราะว่าเขาอยากดูว่านกนกอีลุงเนี่ยค่ะ สีเป็นยังไง แล้วก็ตอนเวลาประดิษฐ์ประดิษฐ์ตัวปลอมเพื่อที่จะล่อตัวจริงนะคะเขาดูในหนังสือนกอะค่ะ เขาเพื่อที่จะเทียบสีให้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 มันใกล้เคียงที่สุดอะค่ะ
สรุปก็สำเร็จใช่ไหมคะล่อนกสำเร็จ
ใช่ค่ะสำเร็จล่อสำเร็จแล้วเขาก็ใช้เวลาหลายวันอยู่อะค่ะสองวัน
แสดงว่าเขาอดทนมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะเพื่อที่จะเจอนกอีลุ่งตัวจริง
เพราะนั้นเราก็ต้องอดทนเหมือนนกเหมือนเขาเนาะ
แล้วบางทีเนี่ยค่ะเขาแบบระบายสีเขาลองมาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะเขาแล้วก็ลองไม่ได้เขาก็เลยลองเป็นแบบสิบสิบรอบเลยค่ะ รอบสุดท้ายเขา ตอน ตอนรอบสุดท้ายเขาก็เปลี่ยนสีนกอีลุงตัวปลอมเขาก็เปลี่ยนสีให้มันเข้มกว่านี้ค่ะมันเข้มมากเข้มเข้มเท่ากับสีดำแต่ไม่ใช่สีดำเลยอะค่ะ
โอเค
เขาแบบเขาแบบสร้างแล้วรอให้มันแห้งแล้วเขาก็วาดรูปรูปนกอีลุงด้วยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเท่านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเจอกัน